สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับจานจู Channel รถดีมือสอง by จูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Toyota Yaris ativ นะครับ หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้สีแดงสวยมากนะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทนะครับผม นี่บอกเลยว่าคลิปนี้นะครับผมรีวิวเป็นคลิป อ่าคันนี้นะเป็นรีวิวคันคลิปที่สองโอเคเป็นคลิปที่สองนะว่าคลิปแรกอ่ะเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่คลิปนี้ปรับสภาพกันแล้ว ครับผมเดี๋ยวต้องไปรับชมนะคลิปที่ ยังไม่ได้ปรับสภาพลูกค้าเข้าไปดูได้เลยนะช่องรถดีมือสอง by จูนะครับกับคลิปนี้ว่ามันต่างกันยังไงครับผมรถที่เข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพกับปรับสภาพแล้วแต่วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังนะครับผม ก่อนไปรับชมรับฟังนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เราไปรับเริ่มรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าครับผมกระจังหน้าสวยมากนะ เอที มีโครเมียมโลโก้โตโยโตโยต้าตรงกลางนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะสภาพสวยเลยนะครับตรงนี้จะเป็น สีเทาๆนะครับเงาๆนะตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีมีไฟ daylight ด้วยนะ ไฟ daylight สภาพสวยนะไฟโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับมีไฟสูงไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยนะ บอกเลยคันนี้โอ้โห นี่ไฟ daytime คันที่สอง แอล อี ดี เรียงนะครับผมแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะ เรามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคันนี้ดูสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมแจ้งว่าสเกิร์ตตรงเนี้ยครับมันมีรอยแตกใช่ไหมครับ ที่ผมว่าเขาจะถอดออกนะคลิปนี้นะครับผมมาให้ดูเลยว่า เขาไม่ได้ถอดออกครับผมอาถอดออกแหละแต่เขาเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับ ไม่ได้ซ่อมอันเก่านะเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ มาดูด้านซ้ายนะครับ ดูกันชนนะครับผมร่องช่องไฟนะครับรอยตะเข็บต่างๆสภาพสวยเลยนะครับ มองไปนะครับ สันคมนะครับผมตัวเหลี่ยมสันคมนะสภาพสวยๆไม่มีรักยิ้มเลยนะ สภาพสวยมากจริงๆนะคันนี้ ตัวล้อแม็กนะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผม สิบห้านิ้วนะสี่รูเป็นดิสเบรกนะครับผม ยางปียี่สิบสอง ยางปีเดียวนะ นี่ ยางแม็กซิสปียี่สิบสองนะดอกยางล้นๆนะ นี่ ใช้ได้ยาวๆนะครับผมสภาพสวยนะครับคันนี้ นี่กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะ บอกเลย S Plus นี่เป็นตัวท็อปสุดของ Yaris แล้วนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะ สีดำตัดกับสีแดงของตัวรถนะ สภาพสวยมากนะ ตัวคิ้วกันสาดนะครับผมสภาพใหม่ๆเลยนะครับผมคิ้วกันสาดสีดำ Yaris ตรงรุ่นเลยนะครับผมติดฟิล์มขนาด แปดสิบ มาให้ด้วยนะ ฟิล์มสภาพสวยเลยนะ โลโก้โตโยต้าอ่ะ กระจกโตโยต้าแท้เดิมแน่นอนนะ กุญแจเป็น keyless นะครับนี่ เป็นรีโมทนะครับผมเดินเข้ามาใกล้ๆกดปุ่มนะครับ ปลดล็อกรถนะครับ ครับผม ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับนี่ล็อกรถ อันนี้ปลดล็อกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะใช้งานง่ายนะครับผมมือจับเป็นโครเมียมด้วยนะครับ มาดูต่อนะที่ประตูนะครับแผงประตูนะ น็อตเดิมๆนะครับผมเช่นกับคลิปเก่าเลยนะที่ยังไม่ปรับสภาพได้รถเดิมๆนะครับผมแต่คันนี้ปรับสภาพใหม่แล้วนะครับผมขัดตรงขัดสีเคลือบเงาเรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังอ่าเป็นหนังด้ายแดงนะสภาพสวยๆเลยนะตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำนะครับ กระจก นี่กระจกไฟฟ้าสีบาร์นะพวกเขียวออโต้นะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับ มีลำโพงให้นะครับคู่หน้านะครับผม น็อต เดิมๆนะไม่ถอดไม่ไขเลยนะสภาพสวยๆนะครับคันนี้ รถเดิมๆนะครับผมเบาะหนังด้ายแดงนะครับผมปรับหกระดับนะครับ ปรับหกทิศทางเลยนะครับพนักพิงขึ้นลงนะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงท้ายนะเปิดฝาน้ำมันตรงนี้เลยนะ ปุ่มเป็นปุ่ม Engine Start นะครับผมลูกค้าถือกุญแจเข้ามาในรถนะเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ ดูตัว หัวน็อตนะครับ หัวน็อตสภาพสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะ เข้ามาในรถนะครับผมเหยียบเบรกปุ๊บกด push อ่ากด Engine Start นะครับผมทีเดียวนะครับ อ่ามาดูเลขไมล์กันนะ อืมคันนี้นะบอกเลยเลขไมล์แปดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ เลขไมล์น้อยนะครับผมรถใช้งานมือเดียวเลขไมล์น้อยนะครับผม ตัวคอนโซลนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะไม่มีแตกหัก สีดำเงามากนะครับผมกระจกนะครับผมโอ้โหสวยมากนะกระจกนี้แบบเงาเงาเลยนะครับผม คันนี้ นะครับดูตัวโคมไฟนะครับ ตัวไฟใช้งานปกติเลยนะครับ ใช้งานปกติสภาพสวยๆเลยนะครับผมมีม่านบังแดดนะครับ ม่านบังแดดนะครับมีกระจกให้ด้วยนะสองอัน ย้ำอีกทีนะคันนี้เป็นตัว S Plus นะครับผม นี่มีจอกลางให้นะครับผมจอกลางบอกเลยมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับจอกลางนี้เป็น Toyota นะครับผม นี่จอ Toyota แท้เดิมนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวแอร์นะนี่แอร์สองสองช่องนะครับผม แอร์เป็นแบบออโต้นะครับผมกดออโต้เลย นี่ อ่าบอกเลยว่าลมแอร์นะครับผมไม่ออกเราต้องกด อ่าโอ้ยังกับพายุเข้านะ รีหน่อย โอ้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวมาดูเพลงกันว่าเพลงเพราะไหม เปิดเพลงอ่าวิทยุ อ่าฟังเพลง บอกเลยแอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมเอาปิดเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ รีเสียงก็ได้ครับ อ่าโอเครีเสียงไปก่อนนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมเบรกแน่นๆเลยนะพวงมาลัยได้ multifunction นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นควบคุมนะครับผม ฝั่งหน้าจอนะสามารถรับสายวางสายได้นะครับผมปรับขึ้นลงนะลดเสียงเพิ่มเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ก็มีแอร์แบ็กด้วยนะครับบอกเลยแอร์แบ็กเจ็ดใบนะคันนี้ดูปุ่มนะผมนี่ปุ่มควบคุมควบคุมฝั่งนี้นะ สวยมากออปชั่นจัดเต็มนะรุ่น Ativ ตัวพัดเลยนะผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฟรีดาวผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ตัว เบาะนะครับผมเบาะหนังสภาพสวยมากเบาะหนังด้ายแดงนะครับผม โอ้โหฟิล์มสวยๆเลยนะครับผมดู นี่ จริงๆคันนี้สวยมากนะแต่กล้องไม่ค่อยชัดนะขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะยัดดับเครื่องพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ มาต่อด้านหลังนะครับ คันนี้นะได้เป็นเสา เสาอากาศครีบปลาฉลามนะครับผมโอ้โหเลยสวยมากนะ ทุกอย่างเดิมๆนะครับผมนี่กระจกแท้เดิมนะครับผมโตโยต้า นี่แท้เดิมโตโยต้าแน่นอนนะครับผม ภายในนะครับผมได้เป็นเบาะหนังนะด้ายแดงกว้างขวางนะครับผม นี่สภาพสวยมากนะเข็มขัดนิรภัยสามจุดนะครับ ภายในกว้างมากนะครับผม มองไปข้างๆสันคมนะเม็ดอาร์ค สันคมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับผม สีแดงแรงฤทธิ์สวยๆนะครับผม สเกิร์ตรอบคันนะชุดแต่งรอบคันนะคันนี้ นี่เป็นตัว ativ นะครับ Yaris ativ ตัว S Plus นะครับสภาพสวยมากนะเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับผม มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับคลิปที่แล้วนะตรงนี้อ่ะ ยัง สียังไม่สวยเลยแต่คลิปนี้เราทำสีให้ใหม่แล้วตรงสปอยเลอร์หลังนะได้สีสวยๆไปใช้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน อ่าเปิดจากรีโมทได้นะครับ นี่เห็นไหม กดปุ๊บ เปิดได้เลยนะครับผม หรือเปิดจากในรถก็ได้นะหรือเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะเม็ดอาร์คเหลี่ยมคมสันเดิมๆนะครับผมกันความร้อนสภาพสวยๆนะครับ น็อตเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างนะครับ โคมไฟแท้เดิมนะครับ คันนี้ บอกเลยว่าภายในกว้างนะครับผมด้านหลัง เทียบเท่ากับเอาติสเลยนะความใหญ่ใหญ่มากจริงนะคันนี้ มาดูด้านล่างนะครับผม นี่ คันนี้เป็น ชุดปะยางฉุกเฉินให้นะรถรุ่นใหม่ส่วนมากจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะจะไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะครับ สภาพเม็ดอาร์คนะครับผมซีลทางมะพร้าวนั้นเดิมๆแท้โรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยกให้ดูเลยนะ ซีลทางมะพร้าวนะเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดนะครับ รถไม่มีชนมานะครับผม รถสภาพเดิมๆนะครับแท้เดิมนะ โครงสร้างต่างๆสภาพปกติเลยนะสภาพเดิมๆนะครับ นี่ เราการันตีนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก็ไม่แต่ตัวรถมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผม มีสี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะครับเจ็ดปีผ่อนสบายนะ สี่จุด สี่จุดสามเก้า นะคันนี้เป็นปีสิบเก้านะครับ เชื้อเพลิงเบนซินนะคันนี้เติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับ เบาะหนังด้ายแดงนะครับผมสภาพสวยๆนะไม่มีขาดเลยนะครับ ยางนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่ขาดนะครับ เม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์คนะครับ โอ้โหสวยๆเลยรถไม่ผุนะครับซิลิโคนต่างๆนะ กดไปนี้ไม่แข็งนะครับ นิ่มๆนะครับ ตัวยางดูซอกยางนะ ยางไม่ขาดนะครับยางเดิมๆนะ สภาพสวยเลยนะคันนี้อ่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดนึง มันจะแกะยากนะนี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะขอบอกคันนี้ไม่มีทนไม่มีทำมาแน่นอนนะ สีเดิมๆนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับผม ว่าคันนี้ทั้งสวยนะทั้งคุ้มเลยนะครับได้ไป หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้า ได้ หนึ่งจุดสอง S Plus เลยนะเป็นรุ่นท็อปสุดของ Yaris นะครับผม นี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมหัวน็อตเดิมๆนะฟิล์ม กัน ยู วี ได้ดีมากนะครับกระจกแท้เดิมโตโยต้านะครับ ดูน็อตด้านข้างบ้างนะครับ น็อตเดิมๆนะไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับ แผ่นเพจนะปีสิบเก้านะครับนี่แผ่นเพจแท้เดิมแน่นอนนะครับผมไม่เคยโดนชนแน่นอนนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันอีกนิดนึงนะ บอกเลยคันนี้ ความที่ประหยัดน้ำมันนะวิ่งยี่สิบสามกิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ตัวหัวน็อตนะครับนี่ น็อตไม่แกะไม่ไขนะครับเม็ดอาร์คนะครับดูเรียงกันเลยนะสามเม็ดนะซิลิโคน ซิลิโคนนี้ซิลิโคนเดิมนะครับผมรูระบายกลมๆเลยครับ นี่ ดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คอยู่จากจุดเดิมๆนะครับผมรูระบายกลมๆคมๆเลยนะครับผม แผ่นกันความร้อนนะสภาพเดิมๆนะไม่ขาดนะครับไม่หลุดลุ่ยเลยนะครับ นี่หัวน็อตฝั่งนี้บ้างนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่ไขนะครับสีเนียนๆอยู่เลยนะครับผม นี่ บอกเลยว่าเดิมๆหมดทุกจุดนะครับโคมไฟแท้เดิมนะคานเดิมๆนะครับ ต้องไทยคุยโตเท่านั้นนะครับผมเดิมๆนะครับ ตัวพุกนะครับผมไม่มีขาดเลยพุกอยู่ครบทุกตัวนะครับผมน็อต ดูน็อตเลยนะครับหัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยแกะสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะมอกอนะครับมีมีเหมือนเดิมนะครับโรงงานนะ น้ำมันเบรกนะครับผมสีสวยๆใสๆอยู่เลยนะครับผมถังพักหม้อน้ำนะ อืม ถังพักหม้อน้ำก็โอเคเลยนะสีชมพูสภาพปกตินะครับเครื่องนี้เป็น เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับผม เก้าสิบสอง แรงม้านะคันนี้บอกเลยอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะลูกค้าได้ไปนะดูแบตเตอรี่ฮิตาชินะครับผม แบตเตอรี่ อ่านี่ให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับผมถ้าเกิดไม่ดีเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ สภาพน็อตเครื่องไม่มีคราบเขม่าน้ำมันเครื่องเลยนะไม่มีรอยเยิ้มนะสภาพเดิมๆนะทุกจุด ถ้าลูกค้าสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะไม่น้อยด้วยไม่แปดหมื่นกว่าเองนะโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผม และยิ่งรถสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะนะครับผมสนใจรีบทักมารีบโทรมาเลยนะ ย้ำอีกที ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวรถคันไหนก็ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ